สวัสดีครับ วันนี้มาสอนท่าจัดระเบียบยกชุดลงยกชุดขึ้นครับ จัดระเบียบยกชุดลง ยกชุดขึ้นจัดระเบียบยกชุดลง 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 ยกชุดขึ้น จัดระเบียบยกชุดลง ยกชุดขึ้นนะครับ จัดระเบียบยกชุดลงจัดระเบียบยกชุดขึ้นจัดระเบียบยกชุดลงจัดระเบียบยกชุดขึ้น จัดระเบียบยกชุดลงจัดระเบียบยกชุดขึ้น จัดระเบียบยกชุดลงจัดระเบียบยกชุดขึ้นจัดระเบียบยกชุดลงจัดระเบียบยกชุดขึ้นจัดระเบียบยกชุดลงจัดระเบียบยกชุดขึ้น จัดระเบียบยกชุดลงจัดระเบียบยกชุดขึ้น จัดระเบียบลงยกชุดลงจัดระเบียบยกชุดขึ้น